ก็มันลงไปข้างล่างก่อนแล้วมันเปิดมาเป็น
ค่อนข้างจะ
没有那么流利了。
对，不用就忘记了。以前就在杭州读书吗？
不是的，在大连读书。
啊，在东北，在北方。
ไปโรงแรมใช่ไหมคะอ้วน
ใช่ค่ะ
ไกลไหม
อันนี้คือระยะทางที่เราจะไปโรงแรมที่พักเรานะคะ
มีเขาเรียกดีดี
ให้ชมภายในรถแท็กซี่นะคะ ถือว่าระดับพรีเมียมอยู่นะคะ สะดวกสบายมากเลย
ดีนะ
พ่อรัดเข็มขัดแล้วใช่ไหม พ่อรัดเข็มขัดด้วยนะ เออตำรวจลง
ชั่วโมงหนึ่งเหรอว่า
ประมาณน่าจะ 50 นาที เพราะว่าสนามบินมันอยู่ข้างนอก
ก็ไกลอยู่นะอ้วน
เราต้องเข้าไปในเมือง
เหรอ
ต้องทำใจหน่อยนะ ที่จีนเขาจะไม่เปิดแอร์รถอะ
โอ้ very good เลยแหละ ชอบ ใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ นี่คือใบไม้นะคะ ใบไม้เปลี่ยนสี สวยงามมากเลย สีแดงสลับสีเขียวสีเหลือง
ติดเสียงเพลงไม่ได้กัน อีก24 นาที
เนื่องจากสนามบินเขาอยู่นอกเมืองนะคะ เราต้องนั่งรถประมาณ 50 นาทีนะคะ จะถึงที่พักค่ะ
เปิดเน็ตใช่เปิดอันนี้
สำหรับรถแท็กซี่นะคะ ที่เราเช่าเนาะกฎหมายเขาจะเคร่งครัดนะคะว่านั่งได้กี่คนสำหรับของเราเราเช่าแบบครอบครัวก็คือนั่งได้ 6 คนรวมกับคนขับเป็น 7 คนเกินนี้ไม่ได้นะคะ ผิดกฎหมาย ค่อนข้างจะเคร่งครัดนิดนึง
很久没下雨了，已经好一个多星期没下过雨了。我感觉这几天会下雨。
但是冬天会有下雨吗？
下雨怎么下雪了？
哦，好的。
像安吉那边就下雪。
ใบไม้เปลี่ยนสีที่หางโจวค่ะ
是因为以前
海拔高一点的地方就下雪了。
以前大大连是吧？
เหลืองเขียว
下雨的话
แดงสลับกัน
下雪
啊，不一定，下雨和下雪不一定同时。
สวยงามมากเลย
如果是同时发生，叫雨夹雪，它是很难受的一个。
ตลอดข้างทางที่เราจะไปโรงแรมนะคะ เริ่มเข้าสู่ตัวเมืองนะคะ รถก็ค่อนข้างจะเยอะ มี
เขาไงว่า
ไฟเขียวไฟแดงด้วย
แบบช่วงนี้หางโจวทอง
王宝强演的那两个电影
เช้านี้หมอกยังลงจัดอยู่นะคะ
你看过泰国
ก็ค่อนข้างจะ
我看过中国拍的，在泰国拍的电影。
มัว
好的。嗯，
就3点钟回到杭州酒店，
是的。
那大概就是在1点半、2点就要往回走了。大概单程是1个半小时，
半个小时，
还蛮久的。稍等一下啊，
好的。
我帮你看一下车。
โรงแรมที่พักเราต้องเดินเข้าซอยนิดนึงนะคะ แท็กซี่เขาบอกเขาส่งเราถึงตรงนี้นะคะ มันซอยเล็กๆ เดี๋ยวเราไปดูโรงแรมกันค่ะ
再见。
พอเราลงจากรถแท็กซี่นะคะ บรรยากาศคือเย็นเยือกเลยค่ะ แต่ไม่น่าจะติดลบ น่าจะได้มา พอลงจากรถนะคะ เย็นเยือกเลย นี่คือบรรยากาศที่เราจะไปที่พักโรงแรมนะคะ เข้าไปซอยนิดนึง บรรยากาศเย็นเยือกเลย แต่ไม่น่าจะเจอหิมะนะคะ รอบนี้ อันนี้บรรยากาศนะคะ โรงแรมไม่ใหญ่โตมากก็จะมี ประมาณ 4-5 ชั้นนะคะ ก็จะกระจาย นี่คือโรงแรมที่เราจะพักคืนนี้นะคะ Hotel House หรือเปล่าไม่แน่ใจว่าอ่านถูกไหม มานี่นะ เราก็จะผลักประตูเข้าไปเลย นี่นะคะ มันจะเป็นวนเข็มนาฬิกา
กระเป๋าเล็กหรือเปล่า
นี่เคาน์เตอร์ เดี๋ยวจะไปเช็คอินกันนะคะ เป็นคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ